สาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่ให้สาดใครใช้ให้สาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ยเปียกหมดแล้วใช่ไหมสาดยังจะสาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ยบอกไปแล้วดิสาดสาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ย
เพื่อนทุกคนก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะในช่วงวันที่จะใกล้เดือนที่เราจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะฮะเราจะต้องมีการสาดน้ำเนืองนองเราจะมีการแบบว่าสูสีผู้ชายกันใช่ไหมคะและมีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนถามกันเยอะมากก็คือเรื่องของรองพื้นว่าจะสงกรานต์แล้วทำยังไงดีคะจะใช้รองพื้นตัวไหนดีเอาที่แบบว่าอยู่ทนอยู่นานเอาแบบว่าไปปุ๊บแล้วแบบโดนสาดน้ำแล้วไม่ต้องแบบว่าพอโดนน้ำปุ๊บเฮ้ยไหลอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้นดูคลิปนี้ดีๆพี่จะมาแนะนำ item ที่แบบเฮ้ยแกสงกรานต์นี้ควรจะมีนะฮะแล้วก็ควรจะใช้ซะเพราะมันอยู่ทนอยู่นานจริงๆถ้าไม่อยากพลาดไปดูคลิปนี้ดีกว่าว่าพี่ใช้อะไรถึงได้ลุคนี้แล้วขอบอกว่ากันน้ำสุดยอดเลย ก็มาเจอกับไปนายที่สุดอีกแล้วนะจ๊ะมาพี่แนะนำเลยว่านะฮะสำหรับใครที่จะให้มันอยู่ทนอยู่นานแนะนำว่างดครีมบำรุงก่อนเพราะว่าถ้าเกิดครีมบำรุงบางตัวเนี่ยพี่แบบว่ามันทำให้เครื่องสำอางของเรามันอาจจะหลุดได้นะฮะเพราะนั้นงดไปก่อนแต่ว่ากันแดดอาจจะลงได้นะฮะก็ไปย้อนดูรีวิวเก่าๆของพี่แล้วกันว่าพี่ใช้กันแดดตัวไหนบ้างนะอย่างแรกเลยนะฮะพี่จะใช้ตัวนี้ก็คือดีๆของ Beauty Rush สีเขียวตัวนี้ก็ปรับสีผิวของเราให้ดู bright ขึ้นเพราะว่าพี่มีปัญหาเรื่องของรอยแดงเยอะนะเดี๋ยววันนี้จะลงครึ่งหน้าก่อนนะฮะเราลงแค่แบบว่าไว้ปรับสภาพผิวอะไรเนี้ยหรือว่าใครต้องการให้มันดู bright ขึ้นก็อาจจะแบบว่าใช้ได้ถ้าเราจะลงเป็น ดี ดีครีมตัวนี้นะฮะเบอร์ศูนย์สองนะฮะคือพี่ไม่ต้องการให้มันดูขาวเวอร์มากใครที่มีปัญหาว่าแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าเพราะว่าผลิตนะฮะโดยแพทย์นะเพราะฉะนั้นเราตัดเลยคนแพ้งงแพ้ง่ายใช้ได้แต่แปลกนะที่แบบว่าครีมที่แบบว่าเหมาะคนที่แบบ sensitive แต่ยังสามารถแบบว่าเฮ้ยใช้แล้วอยู่ทนอยู่นานได้ขนาดนี้เดี๋ยวพี่จะลงให้ดูนะฮะบีบนิดเดียวก่อน ลงเจ้าตัวนี้มันอาจจะยังไม่ทนพอพี่แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้เลยฮะเป็นเป็นตัว cushion ของ Beauty Lush ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะฮะก็กดทับอีกครั้งหนึ่งเจ้าตัวฟองน้ำนี่แหละมันจะช่วยทำให้มันอยู่แบบ ยิ่งอยู่ทนอยู่นานมากยิ่งขึ้นด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนข้างหนึ่งแล้วกันนะจะได้ดูแบบว่าไม่แปลกแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าสองข้างมันแตกต่างกันยังไงนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะฮะข้างหนึ่งนะฮะแต่ว่านี้ยังไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะลงแค่ตัวดีๆเพราะว่าอยากให้เห็นเนื้อของเจ้าตัวดีๆแล้วก็ซีซีอย่างที่เคล็ดลับที่พี่บอกเลยว่าให้ลงนะฮะเป็นอันนี้ตัวสีเขียวก่อนดีๆสีเขียวแล้วก็ลงสีนี้เบอร์ศูนย์สองใช่ไหมครับแล้วก็พี่ก็ใช้ cushion กดทับตามก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้ดูแบบว่าไม่หนาเกินไปนะฮะแต่ก็ว่ายังมีความแน่นเนืองอยู่นะแต่ทีนี้ไม่ต้องเชื่อพี่นะคะเดี๋ยวพี่ขอแต่งครึ่งหน้าเรียบร้อยก่อนแล้วดูการทดสอบดีกว่าว่ามันสามารถกันน้ำได้หนักสุดๆเนี่ยแค่ไหนแต่ตอนนี้ขอแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนนะจ๊ะดูสิ โอ้เป็นไง ขอบอกแล้วนะจ๊ะว่าฉันไม่ใช่ทดสอบเล่นๆบอกแล้วว่ามันสามารถกันน้ำได้ดีมากจริงๆนะฮะ ถ้าไม่อยากโป๊ะในวันสงกรานต์นี้แนะนำสอง item นี้เลยก็คือเจ้าตัวของ Beauty Lush นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี ดี Cream พี่ลงสีเขียวสีนี้นึกออกใช่ไหมพอเราลงสองตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้แน่นอีกตามนี้ด้วยเข้าไป แล้วค่อยแต่งหน้า หน้าเสร็จปุ๊บเราค่อยลงแป้งฝุ่นเท่านั้นแหละน้องเอ้ย อยู่ทนอยู่นานอยู่ยันเช้าอยู่ยันเย็นอยู่อยู่อยู่เป็นอีก item ที่สงกรานต์นี้อ้าวกลับด้าน ถ้าสงกรานต์นี้ไม่อยากพลาด Beauty Lush จะรีบสั่งรีบซื้อรีบสอย แค่นี้นะนะรู้เรื่อง